ประมาณ4โมงนะเรากำลังจะลงไปข่าง่วแเราก็จะไปก,กะเกียมเพราะว่าเมื่อเนี้ยเป็นงานขึ้นเืินใหม่เอาอย่าลืมติดตามพยาญยาติไประเทศไทยทุกคนโดยเบิ่อนี่เนาตอนนี้กำลังดังไฟเกียมพร้อม นี่นะมันนี่มันน,นี่น่างมยกวามาแม่น่าเนี่นะมือขึ้นไหมเนี่ยน,น, <c oughs> นี่นะไหนจะเป็นสองไอ้หนองนูห่วอันนี้คือทาย,ยุงอันนี้คือราตาคือคนทถว่้านเทียงกันวื้อขึ้น่าผู้ใดเป็นอาพิ่น้องประููนะ <c oughs> เก็บข้าวบ้านที่เก็บข้าวอันอนอนแท็กหน่อยเฮาสิขางง่เราบะเตยบะเกยบางเธอบะเตยจะแท็ออกเพราะว่าอยานมันผิดกฎยูทูบเนาะแต่ว่าตอนเขาแตงกินหรือว่าเห็นยังหรอกบะเตยค่อยทายให้บางอีกเธอหนึองน่าจะเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆประมาณหาโมงยังอยู่ป่า แล้วหลายคนจะถามว่าผู้ใดอ้ายหรือว่าน้องอันนี้เนาะจะเป็นน้องนอนนนะะเนาะอันนี้คือทะยุงจะเป็นน้องแล้วเหล่าตาเนี่ยจะเป็นอ้ายนเนานะซึ่งว่าผู้เกีียวนี่สุดยอดเลยก็คือเป็นเป็นในบ้านเนาะปัจจุบันเป็นในบ้านบ้านนำแดดน,นี่เนาะทุกคนตอนนี้เากำลังขาดตุ้มมือก่อนแต่บาดเจ็บบาดท้ายหเห็นเมื่อนเพราว่าอย่ามันผิดกฎเนี่ นี่เนาะวาวเจียติทิศคลองขาหมูกับมัวนมาเนี่นายพานเอาไปจับมาด้วยกุงเนี่ยนี่เนาะซอยน่องนุ่หัวกันหล่ะต่ยกปัวโอเคนี่นายพานหน่อยฮาวนายวุ้ยธรรมดาไม่ต้องพูดยจะเป็นหมูเนาะเอาเขาจะขาเห็ดหิดคลองหิดคลองแบบลื่นเลยไม่เรื่องมาเตยสิดาให้แบบนี้เท่านั้น ตอนนี้กำลังขัวตัวมูอยู่อีกอยู่เนี่ยกำลังไปจับงัวอยู่อยู่กับสองไอ้หนองน้องห่วงไอ้ทายมก็หล่อตาเนาะตอนนี้พินผัวขัวอยู่มามาเอาปาใส่มาใส่เอล็อกคนมา,า,านอตอนนี้ให้สีดำใส่กระเลยดิทุกคนตอนนี้กำลังข่าง,งวัวไอ้ท่าคนเกาลายม้วนเลยคนนี้นง,นนงังวกว่กาคนนี้ นง่วนนอาใเราจะเป็นตัง่วทุกคนมันนี่ขาหมูกับตัวงวนาะแค่นำคลายกว่าดก็เนิ่กำลังบาดแสนมันถมาเนี่ยแค่น้ำคลายเนาะเออ้าร่าอหัวบาดไม่ร่างกร่างบาดเลยเนานี่เนาะบรรยากาศยามเศ้าอยคมง่วมันนี่มันนี่ึ้นเฮือนใหม่นะทุกคนเดยยูฮัน เดือดจะเป็นบอลเขาเจ้าหนึ่งคราวนี่แล้วจะเป็นบอลแปลงกินจะมีแต่ผู้ชายรัวๆเนั่นี่ยฝักซาฝักลาบโอ๊คขวดแก้วกงขาวหมดเลยกุ้งขาวเนี่ยอันนี้จะเป็นบอลอันจะเป็นสินขวดนะทุกคนมาเตะเก็บผาบรรยากาศยามเช้าตอนแปลงกินก้ขาวนี่สิแกผา นี่เราจะเป็นพาบรรยากาศสาวตอนแปลงกิ่แล้วอาจะปบูโอยนี่คอนี่ตุกตในพวรการบรรยากาศยามสาวโคตรขักเลยอยู่ผาเงาเราเขาจะขึ้นเฮินไหม่ไหนังจากตังเลาะตมะสอเทิดเขาเลยจัดงานขึ้นเทินไหม่ เดี๋ยวกทร่าบบเตยสีผ้าไม่เบิงเขาเห็ดหีดข้อแบบชนเผ่าหรือเนาะแต่ว่าขาเจ้าจะเห็ดอีเห็ดแบบไรบัตยเวีไทยเบิงอีเทือนหนึ่งจะเริ่มติดตาไปยาวเเดี๋ยริ้น้ยางนัอันนี้จะเป็นของดีเลยทุกคนเนย่มขามมาวยมีอะไรได้จะเป็นอาหารที่เขาจะไม่เห็ดหิดข้อแน่นอนเนาะเต่วว่าจะเป็นคนเทา จะพาการไ็เหตุห <t> ิดคอตอนนี้กำลังเหุหิดคอง่นี่เหตุหิดคอขื่นือนไหมนาะใช่จะเป็นเหตุหิดคองานแบบสมเพาหรืออยบาน้า้เนาะเขาจะเห็ดแตกต่างกันก็เป็นแน่นหิดคองอยู่บานมอมนั่นเลยนะใช่้เพราะว่าสมเพาเลยก็อยู

ไม่ดูนี่แหละทุกคนคือไม่เหลือเกินจะมีอาหารข้าวหวานการเหตุเหตุคล้องของงานพี่น้องส่วนพ่อเลยอยู่บ้านท่ายเนาะมันจะมีอาหารประเภทข้าวหวานอย่างนี้วันนั้นจะเป็นบอลเหตุเหตุคล้องของพี่น้องเศร้าเศร้าหลืออยู่บ้านท่ายเนาะในจะเป็นการเหตุเหตุคล้องของงานส่วนพ่อเลยอยู่บ้านม่อมห้าวในเนาะใน เพราะว่าเขาต้องตงัห่างสมบัตเพราะว่าเขามาเลี้ยงงัวอยู่เขตเขาจะเาต้องเฮ็ดที่คลองนี่เนาะอยู่กับปมอปมอพาย,ายก็พอในบ้านนี่เนาะทุกคนประเภทอาหารก็จะมีอาหารข้าวหวานจะมีอาหารข้าวหวานอย่างนั้นนี่เนาะ จะมีนำเรากัเราเทียนยังต่างสะเดงจงสเดงจงอ่อเออมีมียังอีเดอบเลยาสะเดงกสะขาวอ่ะเอออ่าก็ขอขโมนี้นึ่ยเงี้ปมอะอ๋อมีสะแดงสะขาวมีชั้นไข่เยอนะฮั้ก็มีฉันมีชันนั่นคโคเชล่เกย อ,อ่าเขาจะเห็ดรวมกันอย่างนีนะนาะตมหัวเจ้าบอกจะเป็นแบบว่าหิดคล้องที่นับถือมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแต่บรรพบุรุษหน้าที่ได้นับถือมากมหอนตหลุนลูกหลุนหลังหลุกลแลนเรียนก,ก็ต้อง ได้ปฏิบัติเหตุตามหิตคลองประเพณีแบบดั้งเดิมนเนาะในเนาทุกคนอันนี้จะเป็นหิตคลองประเพณีวนเผ่าลือแต่ว่าแต่ละบอนมันจะแตกต่างกันเนาะมันบ่คือกันเมื่อทุกอย่างอันนี้จะเป็นหิตคลองประเพณีรืออยู่เขตทางบานม่อมเมืองสิงแข่งร้องหนังทานเนาะจะมีหิตคลองแตกต่างอยู่บนเอื่นจะเป็นผานผ่านตที่ได้ข่าคลิปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็น พอหมอหลุนสืบทอนน้าเนี่นะ,ะจะเหตุหิดของประเพนี้นี่ยังต,าต่างๆอยู่ทางเขตบ้านม่อมเพนเนาะจะเป็นโอ้พอได้นอนแล,ล้วือลุกออกพื่อให้สำรอนี่ก็ตือลมออกมาแมียนี่นะตัวอเมยเมื่อเดิน <S <S ชีวิตจะไม่แนลใหญ่สิเด็คำเออยังไม่ถลกร้อนควมดีลาจอย อย่าก่อย่าที่ปีนองก่อแม่วันชิงเขาตึงซึ่งงนเออก็อย่างที่อยู่นี่มีทีกินฝางเดี๋ยวเขเจ้าก็ขบุนทวีเลยนะไหนลงเท้เอออยู่กอกเสถนเตียนผีเดี๋ยวเขเจ้าก็นี่บุกเกบพักที่มายินมาทายทุทเจ้าคบาทุวาเขาจะยินจแสงน้ตโต้ต้นจากคำแยิงหามตึซึงน เด็มาครมาห้องมาวัดมาบุ้ยเด้กกูเด็กยี่าูเป็นชัวชดชนกันเนว่ามนมาดีเมนทุกไฟนี้สิโตดีกูกูเดี๋ยมุตย์ยดาชัวร์วม์เด้ากวมาที่้ยวร์ชดเออเออเป็นเช็ดเป็นงูช่างดีทำไมดีมาไต่ก็ซาเมนเาจะมีพี่ปาันก็นมซาเออมา

หนูโทรไปนึกว่ารถเออขอแค่รับสิจับขึ้นขึ้นนึกว่าผมก็วงไม่กัด้วยเด็กกนเดาอันนี้เนาะทุกคนหลังจากเข้าไปไหว้ผีเทวดาของสุนเพาลือมาแล้วตอนนี้เราจะมาเบิ่งเ้านนี่เนาะเขาจะพากันแตะกสีแตะดูอย่างเพื่อว่าจะไปแป้งกินเนาะจะมีสาอบเนี่ยแต่างๆงนี่อันนี้จะเป็นประพิษสาเนาะสาสีมัว จหลังจากผู้ใชเป็นผู้ซอยสีซอยซอยหงไว้มา่แล้วเราก็ตอนนี้ยิ่งเริ่มลงมือเทสล้ะนะอันน้อนี่ทุกคนมาดีครับอยูย่กับซาเงินมาดีด้เป็นผู้ตัดก,กระดูกนี่เราจะเป็นพ่อพาไอ้น,นี่ทุกคนคือสิจำแต่นะอันนี้นนปเรา,าเ,เป็นผู้เป๊ะเป่าโตอดน้ำบาดเจียนผู้ที่ป็นผู้เป่าอน แต่ว่าคนนี้ทุกคนอาจะหูแล้วก็จะได้เห็นเขาคลิปเขาเตะเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้จะเป็นผ่านใหญ่เนาะเเนอยยแล้วหลังจากเขาไปทายอยู่บอลเขาจะแต่งกินผักสารามนะจะบอลนี้จะเป็นบอลลกขนตัวง่วนยังแล้วก็นะปิีงซีนปิีงยังนี่เราจะโค่นลังจากเคธิดค้องแล้วเขาก็ดสมาติกินได้เนาะนี่เนาะซอยจุนี่

ต้น้เน่ะำหอนเน่ทุกคนตับหวานนี่แหละเอานี้ก่ไน้ลองมาก่อเนี่อือตับหวานกินเมื่อไรนะนี่ขั้นบ่อเข้าคัวสดีกับแบบหนัปลาในี่บหอมมเข้าๆยสเนัซุกเลือดอันนี้นะเออมแม่ละ

กินดีปะกินกินอาคว่มใช่สินี่เลยตากกุ้งกคนตน่ยทำไมฮากแนบกันเนานี่กินสดจูด้วทุกคนเลยเริ่มแล้วมม่เนี่หางาสาวเอายุนี่แล้วก็ตงนานครับนี่

สสยจู้นี่้ีกนี่เห็นผมเดไปสออต้องมาล้อนภูเขาเลยแพทยก็ไปเอานเขาใช้โลซ้่นรมาคกันตอนนี้ปลาตัวไม่ถูกมั่จนอู้เกี่ยงเีนี้หักแดกนอ๋อแพงแล้วทำไมด้วนี่คมผู้ดีนั่นละส่หนัาปลาไหก็บ่กลัวผู้ดีแม่เลยเนีมื่อกี้จ้างจ้าย ừm thảm khẩu คน mẹ แม่จะ này, หน่อยนึงบึ้มถุยชุมึงอ่าๆ <laughs>

มีแต่เขาไงเแต่ือเื้เรแต่กเลือกว่าหลอกเขาเพาแข่เราปลเอาแก่เยวนิมาดนี้เราทุกคนมีแต่ของดีท่ขนาดเลยนั่นเองมันรมนูหรนักหนึ่งนี่มยิบยนี่งยิบเลยออกกันนัน ทุกคนสาร you know. ับคีมเน่ก่อเจ้าเพียงเท่าน่พบกันในในอีพีสองนะอีพีเน่ก่อนเจ้าเพียงเธอเน่ตอนนี้บัดเตอร์สไปอาร์ฟนำยันก่อนแล้ก็สี